My father took me to this sacred place when I was young girl. I grasped his hand hard and asked, who is controlling this world right now? And where is heaven?
ปึ๊บ ก็สวัสดีนี่คือไดมอนด์ครับตอนนี้ กลับมาอีกครั้งกับไอ้ King Kong ฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับไอ้คุณอ้ำโคโลซุสฮะมันเปลี่ยนชื่อแล้ว มันไม่รู้เป็นไร มันโดนแดดโดนฝนโดนลมอะไรก็ไม่รู้
ชอบเปลี่ยนนะชอบเปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อนั่นเปลี่ยนชื่อนี่โอ้
ให้จะให้อธิบายไหมไอ้ Colossus Channel นี้มัน ไอ้หมายความว่าไง
มันเอามาจากเกมฮะ
เอามาจากเกม Shadow of the Colossus อ่ะมันสนุกมากเลย
โอ้ เราก็มาเล่น King Kong ต่อฮะ ดูเหมือนว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูโฆษณาหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้โปรโมทช่องตัวเองก็ได้นะไม่เป็นไร
ช่างแม่ง
<coughs> เอาไปติดตามผลงานดีๆเดี๋ยววิ่งไม่คล้ายเขา cast จบแล้วนะ
จบแล้ว
เขา cast จบแล้วนะโอ้โหอุตส่าห์บอกฮะหลังจากที่เราพาแอนกลับมาจากไอ้ King Kong ชั่วอะไรแล้วมันได้โอ้ยแม่งกระโดดผ่านหน้าไปเลย ก็ไอแอนมึงเอากระดูกมาให้กูหน่อยดิ
โยมกูคุยกับซิมซีมีไม่ได้อ่ะ
I know that smell.
ฉันรู้ว่ากลิ่นมันแรงมาก
กูอยากคุยกับมัน
They came through here.
แต่ว่ามันจะมาทางนี้
Over there. They're downwind.
ทางนั้น
They haven't smelled us yet.
เดี๋ยวมันจะได้กลิ่น อะไรของมันไม่รู้ แปลไม่ค่อยออกอีเหี้ยมันจะแดก ไอ้สัตว์มันก็ไม่ระวังตัวเลยแอนเลยเดี๋ยวกระดูกขอกระดูกหน่อยไม่มีเหรอ นี่
เฮ้ยอยากดูอ่ะแชร์หน้าจอมาให้ดูหน่อย
แชร์หน้าจอไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม่เป็น
อ้าว มันทำอะไรเป็นบ้างไหมเนี่ย
ถ่ายทอดสดเหรอ เดี๋ยวขอจุดไฟนั่นได้จุดไฟแล้ว แหมนั่งไม่ค่อยถนัดเลยต้องเอาเท้ายันเคสด้วยไม่งั้นเสียงไมค์ช็อตแน่ มาหลังจากที่ไฟมอดแล้วเราก็รีบไปไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งนำหน้าไอ้เหี้ยเราดูแม่งมากันกี่ตัวแล้วมึง ไอ้มึงแดกตัวใหญ่อะมึงมาแดกเนื้อกูดีกว่าอร่อยว่ะนี่ ไอ้เหี้ยมึงเก็บหอกไปหมดแล้ว อ๋อปล่อยให้มันกินพวกเดียวกันเองไปฮะ เหี้ยเสียงอะไรวะ
อ้าวได้ยินเหรอเปิดเพลงอยู่อ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเสียงไดโนเสาร์ไอ้นี่จะมากัดเหรอ
เอา
มึงตาย
ไดโนเสาร์อันนี้เป็นพันธุ์อะไรทีเล็กเหรอ
เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรไม่รู้อะ
กินเนื้อ
แต่ ทีเล็กนี่เคยเจอแล้ว
ตัวใหญ่นะ
โอ้โหมียังไม่ตายเหรอนี่เอาไปแดก เดี๋ยวได้ตายสมใจ มันน่าจะมีปืนเดี๋ยวแถวนี้มันต้องมีปืนอ่ะ ไม่มีปืนมันอยู่ไม่ได้อ่ะเขาบอก แจ็คกับปืนนี่เป็นของคู่กันนะ นี่ แถวนี้มีกระดูกให้กูมั้งไหมมีแต่ของโง่ๆเนี่ย อุ้ยเอ้ยมันกัดกู
เออกู เห็นแม่งถือตลอดเลยหอกอ่ะมันช่วยได้เปล่าวะ
เหี้ยโดนกัดตาย ตาย
ฮะ มันดีปะ
โอ้ ฮะ
หอก
หอกเหรอ
มันดีไหม
หอกดีอยู่แต่ว่ากระดูกเนี่ยจะเก็บได้แบบ infinity
We're downwind. They haven't smelled us yet.
โอ้ นี่
กระดูกเก็บไว้ทำ
ฮะ กระดูกนี่ก็ใช้แทนหอกได้
กระดูกเก็บไว้ไหม
มันใช้แทนหอกได้มันปาได้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหรอ
ข้อดีมันคือหาเก็บได้ง่ายกว่าและอีกอย่างถ้ามีที่เก็บอยู่จุดหนึ่งนะมันจะเก็บได้อย่าง infinity เลย จุดไฟไปก่อน ทางนี้นี่หว่าที่ไอ้คาวโดนไอ้ค้างคาวจับไปอะ ตอนนี้มันหายไปไหนไอ้คาวเนี่ยหลังจากที่กล้องมันพังมันก็งอนน้อยใจมันก็หายไปไหนแล้ว
Over there!
เหลืออีก2ตัวตรงนั้นกูรู้แล้วไม่ต้องมาบอกกูหรอก ไอ้ จะบินข้ามไปมาไอ้เหี้ยมึงเอาหอกไปไหนวะเนี่ยเอามาเนี่ยเอ้ยแล้วกระเป๋าตรงเอวมึงคืออะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่ามันเป็นลูกแก้วอะ เหี้ยแล้วเดี๋ยวเราต้องหลบก่อน เฮ้ยเสียงไดโนเสาร์อะ นานไง รอให้มันสู้กันไปก่อนนะ เหี้ย แล้ว ช่วยแอนก่อนช่วยแอนเดี๋ยวแอนตาย ไอ้เหี้ยแม่งกัดกูแม่งกัดขากู อีกแล้วอย่าเหี้ยเดี๋ยวมันกัดกูตาย
หมาอะไรอยู่บนสวรรค์
หมาอะไรมึงกูไม่รู้
หมาเทวดอย
มึงโอ้มึงเล่นของสูงเหี้ย อี เหี้ยมึงหลบไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะโดนกัดตายแล้วเนี่ย นี่
แล้วหมาอะไรอยู่บนสวรรค์
เหี้ย นี่อะไรหมาอะไรมึงวะ
หมานางฟ้อย
เหี้ย โอ้ยมาเล่นมุกอะไรตอนนี้วะเนี่ยกูจะหนีโอ้ตาย เอาใหม่ เอาแล้วครับก็มาอีกทีแล้วโอ้โหเมื่อกี้ตายไปหลายรอบเลย โอ้กว่าจะสู้ได้เนี่ยมันไม่มีปืนมันลำบากมากใช่ไหมครับคุณอ้ำ ฮะ
เขาเล่นอยู่เหรอ
อันนี้อ่านแล้ว เฮ้ยโอ้โหตกใจ King Kong นะ King Kong มันหาเราไม่เจอโง่ เป็นลิงสมองน้อยกาก
โอ้ King Kong มันตัวใหญ่ ตัวเล็กแล้วมุดใต้หินแม่งก็
เฮ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยแล้วมันไม่ เฮ้ยเหี้ยลบกันเหี้ยแม่งปลาแม่งเผาหญ้าแล้วร้อยหม้อกัน
เอาเผาหญ้าแล้วปู่จะอยู่ไงอะ
ไม่รู้ เผาปู่ตาม มึงก็เผาปูตามไปดิ
อ้าว
อุ้ยแม่งมันเผาหญ้าแล้วทีนี้รอให้หญ้ารอให้ไฟมอดก่อนพอไฟมอดแล้วเราก็ไปได้ เมื่อกี้เจอคนป่า เหี้ยแม่งปลามารัวเลย ไอ้วิ่งเหรอเหี้ยแม่ง
ปันลู
อุ้ย อุ้ยเหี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 ้ยแม่งปลาใส่กูอุ้ย ตายเหี้ยทำไมด่านนี้ไม่ตายบ่อยอะวะ เริ่มตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยปวดตด ตดอะ
โอ้ตรงนี้เริ่มตรงนี้ไม่มีปัญหา
ตดแม่ง
เริ่มตรงนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอให้มันมาก่อน นั่น
Skull Islanders.
อี
They found us.
มันป่าไม่โดนวะ ป่าไม่โดนก็หลบก่อน เชี่ยรู้ถูกไหม เอาหอกมา เอาหอกมา ขอหอกหน่อย แอนขอหอกเธอหน่อยสิ
Catch!
แอนเจล เขาหอกหน่อยสิ
แอน <laughs> โอ้ขอหอกไง ที่เราวิ่งเลยเราวิ่งอย่าไปสนใจอะไรทั้งสิ้น Run Jack ตอนนี้เราวิ่งอย่างเดียวเอี้ย เอี้ยเอี้ยเอี้ยแม่งปลาใส่ โอ้โหตอนนี้เรารอดออกมาได้แล้วอะ
<laughs> ดีใจ
โอ้โดนไป2หอกแล้ว
We're approaching the gate.
นั่น
อ้าว
เอ้าตอนนี้ก็จบด่านแล้ว เราต้องไปอีกด่านหนึ่ง เล่นอย่างต่อเนื่องฮะ โอ้โหดูแม่งคำรามฮะ
แบ
มันคำรามฮะ อย่าไปสนใจคำกากๆของมันนะ ตรงนี้มันจุดไฟได้ป่ะไม่ได้ เรารีบไปก่อนเฮ้ยโอ้โหกระดูกเจอกระดูกเดี๋ยวเราต้องเผาหญ้าก่อนเพื่อเคลียร์ทางไม่งั้นเราไปไม่ได้
เอายากอีกแยะ
เราต้องเผาก่อนเฮีย เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไรวะ ไม่สนใจแล้วต้องรีบวิ่งนะ
ฮะ
Hurry, Jack! We're not that far ahead of them.
เฮียอะไรวะ
Over there.
ได้ยินเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะ
ได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรอะเหมือน ไดโนเสาร์อะ <laughs> เราไม่สนใจเราต้องรีบวิ่งต่อไป ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไปอะ อย่าไปสนใจอะ ว่าจะเป็นไดโนเสาร์น่ากลัวเราก็สามารถกำจัดมันได้ ตรงนี้ไฟมอนแล้ว เอาเหรอ วัวมาที่เดิมไม่เหี้ย โอ้ เอ้ยเดี๋ยว
ปริศนาไง
เราต้อง งดคำหยาบอะ งดเชื่อเบิดทวง
มึงแน่ใจว่างดคำหยาบ
เราต้องงดคำหยาบนิดหน่อยฮะ
ฮะ
แล้วหลังจากนี้ไปไหนต่ออะ มันไปทางไหนอะทางนี้ป่ะ แล้วไปทางนี้
ทางไหนวะไอ
เอาไปทางนี้ ได้ก็ไม่บอกอีกแอนเอ้ย
We're almost to the wall.
เราใกล้ถึงกำแพงแล้วแอนพูด
Jack, look.
แจ็คดูนั่นสิ
This is where it all started.
เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น กูรู้แล้วว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่มึงโดน King Kong จับไปอะ
It looks deserted.
Something's not right.
เฮ้ย
มีบา
Let's hurry up and get through here before anyone sees us.
งอย่าง ไม่ถูกต้อง เรารีบไปจากที่นี่
It's our only chance to get back to the ship.
ไปหา แล้วก็ไปหาเรือซะ แล้วก็กัปตันแองเกิลฮอร์นด้วย
Over here, Jack.
ตรงนั้นแจ็ค
Don't move from there.
ไหนวะ
I'm gonna look for something to help you get through.
แล้วก็ แอนเอ้ยเหี้ยมึงเดิน <laughs> บนอากาศได้ไงวะแอน
Ann,
บังเกมมั้ง
แอน
there's something I want to tell you.
มีบางอย่างอยากจะบอกเธอนะ
What is it you want to tell me?
อะไรล่ะ เชี่ย โอ้ไม่ แอนมาเร็ว มันติด ไม่ได้ อ้าวแม่งดึงแอนขึ้นไปแล้ว อ้าว คนป่าแม่งจับแอนไปอีกรอบแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่ดูแลตัวเองบอกให้ดื่มกลูตาไทโอนทุกวัน <laughs> King Kong มาแล้วเฮ้ยอย่าบอกว่าต้องได้เอ้ยได้เล่น King Kong แล้วเว้ยโอ้โหได้เลยอะ จัดไป รีบวิ่งนะรีบวิ่งก่อนที่แอนจะโดนแดก ก่อนที่มันจะเอาอุ้ยเยี่ยมปาหอกใส่กูทำไมเยี่ยกูเจ็บนะเว้ย เราต้องรีบไปก่อนที่แอนมันจะโดนจับไปทำต้มยำ
อ้าว
เอาต้องไต่ไป
มันนึกได้แล้วเหรอทำต้มยำ
เยอะนี่ อย่านะเว้ยเหี้ยนี่ไอสัตว์อาหารของกูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แถวนี้เหี้ยแม่งปลาหอกมันจะอีหอกไอ้สัตว์ บ้านมึงนักปลาหอกเหรอ เฮ้ยปลา กระโดด อีเหี้ย มึงปลาใส่กูจังอีเหี้ยมึง ไอ้นี่ โอ้ ไอ้คนป่าแม่งก็ นี่ตบแม่งเลยเหี้ย เราเปิดประตูก่อนนะ แต่ก่อนที่จะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
นี่แหละที่บอกว่าเดี๋ยวจะลดความหยาบลงนิดนึงนี่แหละนิดนึงของแม่ง
นี่มันนิดนึงนะโอ้ นี่ตบแม่งเลยเหี้ย ถ้าคนป่ามันพูดได้มันคงบอกว่าไอ้เหี้ยมึงตบกูเป็นลูกเทนนิสเลยมึง
เออเออพูดเต็มที่เลยสัตว์
ไอ้ รายการนี้มีเนื้อหาหยาบคายอะเหี้ยแล้วกูวิ่งผ่านคนป่ามาได้ไงวะ ประตู ไอ้ใครแม่งด่ากูเหี้ย ไอแอนมึงเหรอ
ไม่ได้พี่เห็นหน้าไม่ใช่
เร็วเร็วเร็ว เราจับไอแอนมาได้แล้ว ตอนนี้เราก็ปล่อยแอนนะ ทีนี้เราก็ทำการถ่วงเวลา ไม่ใช่เราต้องทำการกระโดดขึ้นไปเกาะตรงนี้เหี้ยลาวาแม่งข้างล่างเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวปีนก่อน เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะเผาเสร็จวะเฮ้ยมันเผาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแอน เราจะโดนกินแล้วจะโดนกินแล้ว เราช่วยแอนก่อน จับมานั่น ไม่งั้นแอนโดนแมงมุมกินแน่ฮะ อุ้ยโอ้ King Kong ไม่วิ่งเอ้ยเหี้ยหินร่วง
โดนแมงมุมกิน น่าสงสารโดนแมงมุมกิน
อ้าว เมื่อกี้ แอนโดนจับกดน้ำเว้ย
Don't stay here.
อ้าว
You need to go back.
ตอนนี้
ใครอ่ะ
You're in danger.
เฮ้ยตอนนี้แอนขี่หลังเราอยู่เมื่อกี้บั๊กเว้ยเอาอันนี้มันคนนี่ว่ะ
Please, go.
เหี้ย สัตว์ เหี้ยแม่งโอ้เจอคน ตบคนกันตบไอ้เหี้ยมึงตายซะไอ้สัตว์
<laughs>
นี่ตบแม่ง สัตว์ไหนมึงมีอีกปะ
ตบแม่งเลยนะ
ไหนกูอยากเห็นหน้าแจ็คว่ะตั้งแต่กูเล่นเกมมากูยังไม่เห็นหน้าแจ็คเลย เหี้ย โอ้กูโดนยาสลบเหี้ยโอ้สโลเลยเนี่ย เฮ้ยมึงยาเหี้ยเอา King Kong เอา อย่าบอกนะว่า King Kong หลับเลยมึง <laughs> ไอ้เหี้ย King Kong แม่งไม่มีหำเว้ยไอ้เหี้ยกูจะไปสังเกตมันทำไมวะ โอ้ไอ้ King Kong ก็สลบจนได้ฮะ ไหนว่าแจ็คกูไม่เห็นแจ็คเลย อ๋อนี่ไงแจ็คถือห้องอยู่นี่ แจ็คเราทำได้แล้วเราได้ตัวเขาไปแล้ว เชื่อได้เชื่อไหมนะเหลือเชื่อไหมประมาณนี้
What have you done?
ไม่เชื่อ
แดนน้ำ
You're gonna kill him!
ทำอะไรลงไปอ่ะฆ่าเขานะ
Don't worry,
ป่าไอ้ป่าไม่ต้องห่วงแอนแค่สลบเท่านั้นประมาณนี้ป่ะ ยังไม่ป่า
Whole world's gonna pay to see this.
<laughs> ดู หน้าคิงคองอย่างเงี้ย
In a few months, his name will be up in lights on Broadway.
ทั้งโลกจะจ่ายเงินมาเพื่อดู เจ้าสิ่งนี้
Kong,
อีกไม่กี่เดือน
the eighth wonder of the world.
ของ สิ่งมหัศจรรย์อันดับ8ของโลก อ๋อ เจ็ดโดแม่งเอา แม่งจับของไปขายอ่ะ
ได้ตังค์เยอะไปละ
โอ้คงจะได้มหาศาลเลย
คองตัวเบลอ
เอาแล้วครับมาอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งคัด มีธุระนิดหน่อย แล้วตอนนี้ เรา
Tonight, ladies and gentlemen,
เล่นเป็น King Kong ตอนนี้ เราถูกจับแล้ว
I'm going to show you the greatest thing your eyes have ever beheld.
ในคืน นี้ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
He was a king in the world he knew, but he comes to you now a captive.
มาดู หลังจาก ฉากนี้ อันนี้ก็คือเป็น
Ladies and gentlemen,
คิงของโลก
I give you
ฉากประเด็นมาคอมเหรอ
the eighth wonder of the world.
นี่ คือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ8ของโลกคองแห่งป่ากะโหลกแห่งเกาะกะโหลกโอ้เป็นไปไม่ได้
เกาะกะโหลกเลยนะ
เฮ้ยกูจะเฮ้ยแม่งดิ้นออกได้เว้ย เฮ้ยเหี้ยโอ้สุดยอด โอ้พระเจ้าช่วยเหี้ย ไอ้สัตว์กูดิ้นออกแล้วไอ้สัตว์
ฮ่า
กูได้เวลาทำลายล้างเมืองเอ้ย นี่มีรถพังรถมีบ้านพังบ้านไอ้สัตว์ อะไรเนี่ยอะไรไอสัตว์ข้างบนนี่มึง มา สัตว์ เห็นรถพังรถเห็นบ้านพังบ้าน เหี้ยไฟไหม้หมดแล้ว
อันนี้ว่า
นี่ทุบกำแพงไอ้สัตว์มึงจับกูเข้ามาอยู่ในเมืองกูไม่คุ้นเคยไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจอรถพังรถนี่ไอ้สัตว์แท็กซี่ทำไมหน้าตาไม่แปลกๆอย่างงี้วะเนี่ยไอ้สัตว์คนกูเจอคน ไอ้สัตว์ทำไมเมืองนี้แม่งคนน้อยจังวะ เมื่อกี้กูยังเห็นแม่งบึมๆอยู่เลยเอ้ยแม่งเกาะรถเอ้ยแม่งปีนตึกได้ด้วย ไอ้จับรถมาเคลี้ยงได้เลย สัตว์จับคนนี่ไอ้สัตว์จับไม่ได้ นี่ พังกำแพงไอ้สัตว์มึงจับกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยกระโดด นั่นโอ้โห สัตว์มึงจับกูมาอยู่ที่ไหนเหี้ยกูเป็นลิง สัตว์กูไม่ได้ เหี้ย เอามึงจะกระโดดไปนะ <laughs> กระโดดไปมาทำไมวะเนี่ย สัตว์กูเป็นลิงนะเว้ยเหี้ยมึงเห็นกูเป็นลิงละครสัตว์ไปเลยมึงจับกูมาอย่างเงี้ย
ชิ
ฮะ ไอ้สัตว์รถตำรวจเหรอมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอรถตำรวจ นี่รถตำรวจเหรอ นี่รถตำรวจเฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นคน
We have to cordon off the neighborhood.
ไหนวะ มันจะมี ไม่
Look out!
ระวังตัวด้วย อ่ะ
Spread out! He'll destroy everything!
เฮ้ย
We need backup!
เขาทำลายทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยแม่งยิงบอมใส่ กู
Evacuate the whole neighborhood! We have to stop him!
ไอ้สัตว์ ไม่ทุบไอ้สัตว์ทุบรถทิ้ง มึงไหนใครอยากมีเรื่องกูมั่ง มีใครอยากจะมีเรื่องกู
มีเหลือง
ไอ้นั่น
เนี่ยมีเหลือง
Spread out!
ไอ้สัตว์นั่นแม่ง
Shoot him down!
ยิงกลใส่กูนี่มึง เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึง เจอ
He'll destroy everything in his way!
อะไร
He's going towards the Empire State Building!
บ่นอะไรด้วยสัตว์มึงเจอกูหรอก
Block his way!
ไหนวะ มันอยู่ไหนกันมาแล้ว ให้กูไปไหนอะเอาไอ้เหี้ยกูทำลายสปอตไลท์เฉยไอ้เหี้ยสมัยนี้แม่งมีสปอตไลท์ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเทพอะ ไลท์เมาส์อ๋อ
เป็นยุคเว้ยเป็นยุค
เช็ดดู ยก เหี้ยอ๋อไอ้สัตว์มันแม่งไอ้สัตว์มึงยิงกูเหรอ อีเดี๋ยวแล้วจับรถปาใส่มันกัน สัตว์ เหี้ยแม่งยิงกูจะตายแล้ว แต่ปืนมึงแรงนะวะ ทำไมปืนมึงแรงเอากูติดอะไรวะเนี่ย เหี้ย จะตายแล้ว เหี้ยเดี๋ยวขอคำรามก่อนโอ้ย
เอาเราเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย
เราเล่นไป King Kong
Broadway.
อ่า
ไม่
Don't let him get away.
ทุบแม่งทิ้งเลยเหี้ย เฮ้ยพลังกูมาแล้ว มายกรถเมล์ กดคลิกรัวๆคลิกรัวๆ ทุบนั่นแหละทีนี้ก็ทุบทิ้งไอ้ โอ้ my god วิ่ง แล้ว
He's going towards the Empire State Building.
อันนะ ยังมีอีกเหรอ
Block his way!
เออหลบหลบหลบโอ้ยเหี้ยโดนยิงโอ้โหโดนยิงนัดเดียวใกล้ตายเลย อีเหี้ย แม่งยิงกูจะตายแล้ว ตายเหี้ยโอ้โหเล่นของซะเสียเลย
ตายอีกแยะ มึงตายยังเลยวะ
แม่งตายเยอะอะฉากนี้อุ้ยแม่งยิงกูอีก
We have to cordon off the neighborhood.
แล้ว เหี้ย ดู แม่งเด็
We have to surround him.
ไอ้เหี้ย พอแล้วพอแล้วกูหนีแล้ว ไอ้สัสทำไมตายบ่อยจังวะ รอบนี้ต้องไม่พลาดโอ้โหอันนี้อัดแล้วนะ
ไม่รู้เว้ย
นี่ รอบนี้กูต้องไม่พลาด ไม่ตายกี่รอบแล้วเนี่ย ทุบไอ้ไปรีบวิ่งรีบวิ่งรีบหาทาง
He's going towards the Empire State Building.
ไม่สนใจแล้ว
Block his way!
มันบอกให้บล็อกทางไว้เหรอ ไม่สนใจแล้ววิ่งแล้ว เหี้ยดูแม่งเดี๋ยวมิง อุ้ย ฐานทุกคนฆ่ามัน
He hasn't got a chance!
นั่นไง
Shoot him down!
เหี้ย เอาแล้วแอนแม่งมาได้ไงวะเนี่ย ของ
Hold your fire!
เหี้ย
โดมเดี๋ยวมา
แม่งมีการแบมือด้วย
อัดไปเลยอัดไปเลยแม่งรอ
ไม่มีการแบมือด้วยเหี้ยดูหน้าคองเดี๋ยวเหี้ยแม่งฮา
ไปเลย
นี่ขึ้นมือมาแล้วโอ้ โหของมัน นั่น เล็งไปตรงตึก ทำไม อ๋อปีนตึกโอ้โห แบบปีนขึ้นไปเลยแม่งไม่ยิงกูเว้ย เดี๋ยวทำร้ายก่อน เหี้ย แม่งยิงกู อะไรวะ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนขึ้นขึ้นขึ้นยังไงขึ้นอย่างนี้เหรอ ไปไปไปปีนปีนปีน ปีน ไหนอะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขอ พลังก่อน โอ้โหคำรามไอ้โอ้แปลงเป็นร่างไซย่า ปีนแล้วไอ้อ้ำก็ไม่อยู่แล้ว แบบปีนขึ้นไปเรื่อยๆเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เจโด โอ้แม่งปีนขึ้นมาสูงขนาดนี้ไม่กลัวหล่นมั้งเหรอแอนมึงก็เกาะจังนะ เราปีนขึ้นมาสุดแล้ว แล้วไงต่อ เอายังไม่สุดนี่หว่า ยังมีอีก แบบปีน มึงปีนยังไงวะของ อยากรู้อ่ะ โหดูแม่งปีนเอาปีนเอา เหี้ยแม่งปีนสูงว่ะ ยังมีเครื่องบินด้วย โอ้ เอาแอนอยู่ข้างล่างใช่ไหม ได้เลย นี่ อุ้ยเหี้ยแม่งยิงกู เดี๋ยวมึงเครื่องบินนี่เหี้ยมึงทุบยังไงวะ ทุบเครื่องบินยังไงวะ
โจโจ้มาแล้ว
ตอนนี้กูอยู่บนยอดเสาอะไรไม่รู้แม่งเครื่องบินแม่งยิงกูกระหน่ำเลย เหี้ย นี่โอ้โหกูทุบเครื่องบินพังแล้วลำหนึ่ง ไอ้นี่ทุบไปสองลำแล้ว มีอีกเปล่า แน่จริงมึงมาแน่จริงมึงมาไม่ต้อง โด เครื่องบินลำนี้เหรอลำนี้มาได้เลยมึงยิงเข้ามามึงยิงเข้ามา เออ ไอ้เหี้ยทุบดิทุบดิ เอออ้าว ตายเฮ้ยใช่ป่าวะเฮ้ยฉากมันกำหนดมาอย่างงี้หรือเปล่า โอ้
ซีนมั้ง
คัดซีนอ้าวไอ้ King Kong แม่งล่วงลงตึกโอ้ แม่งล่วงแล้วอ้าวชิบหายกูว่า King Kong ตายชัวร์ แม่งต้องเหมือนในหนัง
ใกล้จบแล้วมั้งเนี่ย ใกล้จบแล้วมั้ง
นี่แหละ โอ้โหของแม่งล่วงลงมา จากที่สูง เอ้าแล้วที่กูเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นมุมกล้องกาก
Move along, folks. Show's over. The airplane's got him.
ๆไปซะ โชว์จบแล้ว โหดูหน้า
It wasn't the airplanes.
King Kong ไม่งามอ่ะ
It was beauty killed the beast.
ไง ไอ้ข่าวนี่มึงพาคองมาตายล้วนๆเลยนะมึงไอ้เหี้ย ดูหน้าของแม่งโคตรจี้อ่ะ เหี้ย หน้าของแม่งยังจี้อ่ะ อันนี้ก็จบแล้ว หรือเปล่า
จบเกมแล้วมั้ง
มันอาจจะมีฉากเสริมก็ได้ ฉาก cutscene ตอนเห็นหน้าแจ็คเฮ้ย อย่าบอกนะว่า จะจบดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอ เอ้าปีเตอร์แจ็กสัน King Kong The Official Game of the Move ก็จบไปแล้วฮะ ก็
จบแล้วเหรอ
จบแล้วฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะตั้งแต่
ดีใจด้วย
part แรกเลย นะ ยัน part นี้ก็ ขอขอบคุณนะสำหรับคนที่ subscribe 32 คนแล้วโอ้เยอะชิบ
ดีใจด้วย
ก็อย่าลืมไป subscribe ไอ้ channel โคโลซุสนะ
เดี๋ยว เมื่อกี้มึงบอกว่าเยอะชิปมึงจริงๆมึงจะบอกว่าเยอะชิปหายใช่ไหม
เอ๊ะบอกผมบอกแค่บอกเยอะเยอะชิปอะ
แหม แหมแหมแหม <laughs>
ก็เอาไว้รอโปรเจกต์หน้าโปรเจกต์หน้าผมจะ
กูรู้แกว
cast โปรเจกต์หน้าผมจะ cast อะไรนั้นก็รอติดตามฮะอย่าลืมไปกด subscribe คุณอ้ำด้วยนะ ก็ สำหรับ โปรเจกต์นี้ก็จบแค่นี้ครับโอ้สวัสดีครับ
โจ